เจอแล้วครับ
ค่ะ
ฝีดาษลิงในประเทศไทย อย่างน้อยๆก็สองราย
ใช่ค่ะ
ที่ยังไม่เจอมันไม่ได้แปลว่าไม่มี
ใช่ค่ะ ยังตรวจไม่เจอเท่านั้นแหละ หรือว่ายังไม่โป๊ะออกมา
ที่ยังไม่เจอไม่ได้แปลว่าไม่มี เอาเป็นว่าไอ้ที่เจอแล้วสองรายฝีดาษลิง
ค่ะ แต่รายที่สองน่ากลัวนะจ๊ะ
รายที่สองน่าสนใจรายที่สองเป็นชายไทย
ใช่ค่ะ
ข่าวนี้ไม่ต่างไม่ใช่ต่างชาตินะ
คนไทยค่ะ
อ่ะเป็นชายไทยเอาไทม์ไลน์ของผู้ป่วยฝีบาฝีดาษลิงรายที่สองขึ้นจอเลย
ชายไทย ชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชาวชายชาวต่างชาตินะ ย้ำมีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชายชาวต่างชาติ สิบสอง กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมามีอาการสงสัยว่าป่วย พอ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ก็เริ่มมีอาการเป็นไข้ ปวดตามเนื้อตามตัว แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองเริ่มโตขึ้นค่ะ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาปรากฏว่ามีผื่นขึ้นที่อวัยวะเพศ ลำตัวหน้าแขนและขาจากนั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล ก็เมื่อมีการนำเชื้อไปตรวจเข้าผลแลบ ผลแลบก็ยืนยันแล้วว่าติดเชื้อฝีดาษลิง สอบสวนโรคในเบื้องต้นพบมีผู้สัมผัสร่วมบ้าน สิบ คนด้วยกันค่ะ
สิบคนด้วยกัน
สำหรับรายที่สองนะ คนไทยนะ สี่สิบเจ็ดปี
ใคร ใครที่ร่วมบ้านกับชายไทยคนนี้
เสี่ยง
ใครที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับชายไทยคนนี้ หาตัวไม่ยากแต่ที่ยาก และอยากได้คำตอบก็คือ
ชายชาวต่างชาติ
ชายชาวต่างชาติ คนนั้นเป็นใครสัญชาติไหนเข้าเมืองไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สัญชาติก็ยังไม่รู้ด้วยนะ
ยังอยู่เมืองไทยหรือไม่
สัญชาติก็ยังไม่รู้
ออกจากเมืองไทยไปแล้วหรือยังระหว่างอยู่เมืองไทยชายชาวต่างชาติคนนี้ที่เอาเชื้อมาแพร่ให้กับชายไทยอายุสี่สิบเจ็ด
ไปแพร่คนอื่นอีกไหม
ไปแพร่ให้กับใครอีก
อีกกี่คน
น่ากลัว
ใช่ค่ะ ต้องหาชายชาวต่างชาติรายนี้ให้ได้ว่าเป็นชาติไหนยังอยู่บ้านเราหรือเปล่า และระหว่างนั้นไปติดใคร
ย้อนกลับไปผู้ป่วยฝีดาษลิงรายแรกที่เราเจอไปเจอที่ภูเก็ตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ภูเก็ตยังจำกันได้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แอบหนีไปกัมพูชาเนี่ยแหละ
โอเค
จุดเริ่มต้น
ย้อนไปดูไทม์ไลน์ของผู้ป่วยฝีดาษลิงที่เราเจอรายแรกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
รายแรกนี่เป็นชายชาวไนจีเรียอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ใช่ค่ะ เดินทางเข้าประเทศไทยผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ นะ ปีที่แล้วนะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ นะคะ เดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไปเชียงใหม่ ไม่ทราบวันเวลาในการเดินทางเข้าภูเก็ต
เบรกตรงนี้ไปนิดหนึ่งแสดงว่าเข้าประเทศไทยทางสุวรรณภูมิลงเครื่องบินเข้าเชียงใหม่
อ่ะ อืม
จากเชียงใหม่ เดินทางต่อเข้าภูเก็ตเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่รู้เลย
เข้าประเทศไทยรู้
ใช่ค่ะ
ไปเชียงใหม่รู้
รู้
เข้าภูเก็ตวันไหนไม่รู้ระหว่างทางก่อนถึงภูเก็ต
ไปไหนอีก
ไปแวะที่ไหนมาก่อนอีกไม่รู้
ไม่มีไทม์ไลน์
โอเค ทีนี้ทีนี้เข้ามาอยู่ที่ภูเก็ตมาโป๊ะแตกที่ภูเก็ต
มาโป๊ะแตก อืม สิบหกกรกฎาคมหกห้านี่เองจากยี่สิบสี่ตุลาหกสี่ปีที่แล้วนะคะสิบหกกรกฎาคมหกห้านะคะเขาเข้าไปพบแล้วก็แพทย์ได้ตรวจโรคพบว่าเป็นโรคคล้ายกับเกี่ยวกับเพศขึ้นในที่ลับแพทย์เลยแจ้งให้กลับไปพักแล้วก็นัดตรวจโรคในวันถัดไปจากนั้นสิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้านะคะชายชาวไนจีเรียรายนี้ปรากฏว่าไม่ยอมมาตามแพทย์นัด
สิบแปด
หมอนัดแล้ว
สิบแปดกรกฎาคมห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทางโรงพยาบาลเอกชนโทรประสานพยายามที่จะโทรตามไปที่ผู้ป่วย
ผู้ป่วย ชายชายชาวไนจีเรียคนนี้แหละเพื่อที่จะแจ้งผลตรวจจากห้องแลบว่าพบเชื้อฝีดาษลิงและจะได้นำตัวมารักษาในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแต่ปรากฏว่าติดต่อผู้ป่วยไม่ได้ตำรวจก็จำเป็นต้องลงพื้นที่ไปตามตัวที่คอนโดมิเนียมก็ปรากฏว่าได้รับข้อมูลรับทราบว่ามีการเรียกรถมารับตัวออกไปตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น
ประมาณทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งมีรถมารับแล้วก็หายตัวไปเลย
ของวันนั้น ใช่ของวันนั้นค่ะ
สิบเก้ากรกฎาคม
ตำรวจก็พยายามไล่ตรวจสอบนะคะภาพจากวงจรปิดต่างๆจนถึงทางขึ้นเขาป่าตองต่อมาก็ได้รับแจ้งจากแพทย์และนิติของคอนโดนะคะว่าชายชาวไนจีเรียเนี่ยรับสายและบอกว่าจะมาพบแต่สุดท้ายก็ไม่ปรากฏตัวหายไปค่ะ
ยี่สิบกรกฎาคม
ตำรวจก็สนธิกำลังนะคะลงค้นหาในพื้นที่อำเภอป่าตองพบว่าเข้าพักที่โรงแรมป่าตองปรินเซสในพื้นที่กรนป่าตองโดยเข้าจ่ายเงินสดและเข้าพักเพียงคนเดียวก่อนที่จะมีรถเก๋งสีขาวสี่ประตูลักษณะเป็นรถส่วนตัวมารับออกจากพื้นที่ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ห้า นนะคะตรวจสอบจากกล้องภายในโรงแรมพบว่า
โอเค
ขังตัวอยู่ภายในห้อง
ยี่สิบสองกรกฎาคมตอนสองทุ่มตอนสองทุ่ม
ตอน สองทุ่มนะคะเริ่มพบพิกัดตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะคะว่าไปปรากฏตัวอยู่ที่จังหวัดสระแก้วแล้ว
โอเคไปได้อย่างไรไปได้อย่างไรระหว่างทางแวะที่ไหนระหว่างทางสัมผัสใครอย่างน้อยๆคนขับรถพาหนี
จากภูเก็ตไปสระแก้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามกรกฎาคม
เจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุมได้ที่กรุงพนมเปญพบว่าหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณจังหวัดสระแก้วก่อนที่จะว่ายน้ำข้ามไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา
ต้องมีคนพาหนี
ต้องมีแล้วเขาเข้าบุกไปถึงกรุงพนมเปญเลยอะ
ต้องมีคนพาหนีอย่าลืมนะแถวๆจันทบุรีมีชุมชนชาวไนจีเรียอยู่ด้วยนะ
จากชายแดนอะ ใช่ค่ะ
นะโอเค
อ่านี่เป็นไทม์ไลน์ของ
ต่อสายไปที่คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ค่ะ
สักครู่เดียว
จะได้อัปเดตนะคะจนถึงขณะนี้มีความคืบหน้าอะไรอย่างไรพอจะมีเบาะแสหรือไม่สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีค่ะคุณหมอโสพลคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
คุณหมอโสพลนะคะเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะรองต่อสายเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
จะได้ไปอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลายคนก็เริ่มเป็นกังวลละตกลงจะยังไง
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืมเชื้อยังอยู่ในบ้านเราเปล่าแล้วเชื้อไปอยู่ตรงไหนแล้ว
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะรายแรกนะ ชายชาวไนจีเรียเนี่ย
ค่ะ
เข้าเมืองไทยมาตั้งแต่ตุลาหกสี่
อืม
มาเจอติดเชื้อกรกฎาคมหกห้า
ค่ะ
คำถามก็คือแกติดเชื้อมาจากไหน
นี่ไง ติดเชื้อมาจากไหน
รายที่สองเป็นคนไทยรู้ละติดเชื้อมาจากชาวต่างชาติ
ค่ะ
ชาติไหนล่ะ
เออ
และตอนนี้ต่างชาติคนนั้นอยู่ที่ไหน
กำลังตามตัวอยู่ ใช่ค่ะ แล้วไปแพร่เชื้ออีกหรือเปล่า
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งต่อสายไปที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอโสภณเอี่ยมศิริถาวรสักครู่เดียว
ใช่ค่ะ แม้ว่าจำนวนมันยังไม่ได้รุนแรงเหมือนโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้หลายคนก็เริ่มนะคะ ต้องมาติดตามมาดูมาเฝ้าสังเกตเหมือนกันนะคะ เขาเตือนกันมาอย่างหนึ่งก็คือพยายามล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ช่วยได้
ระหว่าง ระหว่างรอสายคุณหมอโสภณนะ
ค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่งน่ากลัว
ค่ะ
คุณหมอบอกว่า
อ่ะมาแล้ว
ไปกันที่คุณหมอโสภณฮะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
คุณหมอโสภณคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์ คุณนายและท่านผู้ชมครับ
ครับครับคุณหมอครับไปกันที่รายที่สองที่เป็นคนไทยก่อนนะครับ
ค่ะ ฝีดาษลิง
จากการสอบสวนโรคนะครับพบว่ามีเพศสัมพันธ์กับชายชาวต่างชาตินะครับ อนุมานเอาว่าสันนิษฐานเอาว่าในเบื้องต้นนะฮะก็น่าจะติดจากชายชาวต่างชาตินั่นแหละ พอจะมีข้อมูลชายชาวต่างชาติไหมครับว่าเป็นชาติไหน เข้าเมืองไทยมาเมื่อไหร่ออกจากเมืองไทยไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้นนั่นนะครับคุณหมอฮะ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอเรียนนี้นะครับ เนื่องจากว่ารายนี้เนี่ยมีการตรวจพบเชื้อฝีดาษวานรเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ป่วย ยืนยันโรคนี้นะครับ แล้วก็ทีมสอบสวนโรคนะครับ ทั้งทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทาง
ครับ
กรมควบคุมโรคโดยสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองและกองระบาดวิทยาเนี่ย
ครับ
ลงไป สอบสวนเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ครับครับ
เบื้องต้นก็เป็น ชายต่างชาตินะครับที่ทางผู้ป่วยเนี่ยได้ได้ได้พบนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยอยู่ระหว่างการติดตามตัวครับ เพราะว่าก็จะมีความลำบากอยู่เหมือนกัน
ครับ
เนื่องจากว่าไม่ทราบชื่อที่ชัดเจน
ครับ ครับครับชายไทย
ครับ แต่อย่างแต่อย่างที่
ชายไทยนั้นไม่สามารถให้ข้อมูล
ชายต่างชาติ
ชายชาวต่างชาติได้เลยหรือครับว่าไปเจอที่ไหนเป็นใครอะไรอย่างไรนะ
อ๋อจริงๆก็พอมีข้อมูลอยู่ครับ เบื้องต้นก็คือรู้ว่าเป็นเป็นชายยุโรปนะครับ
พอยุโรป
ชาวยุโรป
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็รู้จักผ่านทางสื่อออนไลน์นะครับ
อ๋อรู้จักผ่านสื่อออนไลน์โอ้
อืม
ดังดังนั้นก็จะมีความยากนิดนึงก็คือเหมือนกับไม่ได้ มีรายละเอียดใน เรื่องของ ชื่อเรื่องของ อายุอะไรทำนองนี้นะครับอย่างไรก็ตามเราคิดว่าก็จะต้องใช้วิธีการติดตามนะครับ
อ๋อครับครับครับ ครับ ครับครับ
เช่นทาง สถานทูตแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ติดตามจากผู้ที่มีโอกาสพบเห็นนะครับ
ครับครับ
แต่จะขอเน้นย้ำนิดนึงครับว่าโรคนี้มันไม่ได้ติดต่อได้ง่ายนะครับ
ครับ
มันต้องมีติดต่อแบบสัมผัสใกล้ชิดนะ
ครับเข้าใจ มันต้องสัมผัสกันต้องสัมผัสกัน
ต้องใกล้ชิด
ใช่
จริงๆอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจแล้วคุณหมอครับสรุปว่าชายไทยนั้นไปปิ๊งกับ
ใช่
ชายชาวต่างชาติทางออนไลน์จากนั้นก็นัดเจอกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันในเบื้องต้นบอกได้ว่าเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาติยุโรปนะฮะเป็นคนผิวขาวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นคนผิวขาว ชายไทยบอกไหมครับไปเจอกันที่ไหนไปเจอกันโรงแรมไหน เพราะเพราะเพราะตำรวจอาจจะใช้ทักษะของตำรวจอาจจะใช้กลไกของตำรวจในการควานหาตัวชายชาวต่างชาติได้ตกลงเขาไปเจอกันที่ไหนครับเขาให้ข้อมูลอย่างไรครับ
ครับในในรายละเอียดตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางทีมสอบสวนเนี่ยเขาได้รวบรวมและสรุปแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะทำให้
อ๋อได้ ได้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  ครับ
เกิดความแตกตื่นถ้าหากมันไม่ตกกับจุดนั้นนะครับแต่ว่าในการตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบหลายอย่างครับเช่นจาก
ครับ ครับ ครับครับ
จากกล้องด้วยจากหลายๆอย่างร่วมกันเพื่อให้แน่ใจนะครับแล้วก็
ห้า ห้า
คงต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจท่องเที่ยว
ห้า ครับ ครับ
หน่วยงานที่ดูแลนัก ชาวต่างชาตินะครับเพื่อให้สามารถที่จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็
ครับ
ติดตามมาดูแลรักษานะครับ
อ๋อครับครับครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ย้อนกลับไป รายที่หนึ่งที่เป็นไนจีเรีย ในกรณีของไนจีเรียมันชัดเจนนะครับว่าเขาเข้าเมืองไทยตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว แต่มาพบติดโรคกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำถามก็คือชายชาวไนจีเรียรายแรกนั้นนะครับเขาติดจากไหนอะ ฝีดาษลิงเขาติดจากไหนแล้วเขาติดจากใครอะ
ตอนนี้มีข้อมูลหรือยังคะสำหรับรายแรกค่ะ
พอมีข้อมูลบ้างหรือยังฮะ
อืม
รายรายนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่มีประวัติน่าสนใจนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยไม่ ได้โดยตรงเราใช้ข้อมูลแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
ด้วยที่เราพบว่ามีผลตรวจติดเชื้อแล้วเนี่ย มีการหลบหนีนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าจากการประมวลข้อมูลจากหลายๆทางนะครับ
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับเชื้อในพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของสายพันธุ์ที่ตรวจพบในรายนี้นะครับมันไม่เหมือนกับสายพันธุ์ย่อยที่กำลังระบาดอยู่ในยุโรป
ครับ
ค่ะ
หมายถึงนี้ครับปกติเนี่ยเราก็จะตรวจหาเชื้อแล้วก็ดูสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ย่อยที่ตรงกับที่เจออยู่ในไนจีเรียเป็นหลักนะฮะ
เจอในที่ไหนนะฮะอินเดียอินเดีย
แล้วก็มีการ
อินเดียอินเดีย
ใช่ไหมฮะอินเดียใช่ไหมฮะ
เจอในอินเดียใช่ไหมคะ สายพันธุ์
ไนจีเรียฮะไนจีเรียซึ่ง
อ๋อไนจีเรียไนจีเรีย
ไนจีเรียอ๋อ
โอเคไนจีเรียเป็นหลัก อืมค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งเคยมีคนติดเชื้อที่ไนจีเรียแล้วกลับไปที่ อย่างอเมริกาบ้างนะครับ
ห้า
แล้วก็ประเทศนะครับซึ่งซึ่งเป็นสายพันธุ์ เอ จุด สอง นะฮะ
ห้า
ค่ะ
ดังนั้นเราก็คาดว่าเขาน่าจะรับเชื้อเนี่ยจากแหล่งต้นทางที่มาจากแถว แอฟริกามากกว่าเช่นอาจจะมีโอกาสได้พบคนชาติเดียวกันที่เข้ามา
ครับ
ในพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะสัมผัสใกล้ชิดแล้วก็ติดเชื้อแต่คนนั้นเนี่ยน่าน่าจะกลับออกไปแล้วเพราะว่าเราก็ตรวจสอบดูว่าไนจีเรียที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีคนติดเชื้อ ไม่พบคนที่ติดเชื้อณเวลานี้นะครับ
อ๋อไม่พบอ๋อ อ๋อครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสมมติฐานนะครับว่าอาจจะมีคนเข้ามาให้เขานั่นแหละก็เขาก็รับเชื้อแต่
ครับ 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 ครับ
ก็อยู่เกิน
ครับ
อนุญาตนะครับ
ครับครับครับสอบทานอีกทีครับคุณหมอครับรายที่หนึ่งชายชาวไนจีเรียเชื้อที่เขาติดนั้นมันเป็นเชื้อตัวเดียวกันกับที่ ที่ระบาดหนักอยู่ในประเทศไนจีเรียถูกต้องนะฮะ
ที่พบดีกว่าฮะไม่ถึงขนาดเรียกว่าระบาดหนักฮะก็
อ๋อที่พบในไนจีเรีย
โอเคโอเคเป็นเชื้อตัวเดียวกันกับที่พบในประเทศไนจีเรีย
เอ จุดสอง เอ จุดสอง อืม
ส่วนที่ยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น บี จุดหนึ่ง ฮะซึ่ง
อ๋อบี จุดหนึ่ง ยุโรปนี่จะเป็น บีจุดหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
อ๋อครับ
บีจุดอืม
ใช่ฮะ
สองตัวนี้ไหนแรงกว่ากันครับคุณหมอคะ
เออเหมือนกันฮะเพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์เวสต์แอฟริกันครับ
อ๋อ
ซึ่งความแรง จะน้อยกว่าสายพันธุ์ไอ้พวกเซ็นทรัลแอฟริกันซึ่งอันนั้นเนี่ยโอกาสป่วยตายจะมากกว่านะครับ
อ๋อครับ
อ๋อโอเคอืม
ครับครับ รายที่สองที่เจอในกรุงเทพที่วชิระนะครับเป็นเชื้อตัวไหนครับ
อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจในรายละเอียดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งตรวจ ยืนยันว่าเป็น มังคีพ็อกซ์ไวรัสนะครับต้องใช้เวลา
อ๋อ
อ๋อรอผลแลบอีกที
สามวัน
อ๋อ
หนึ่งใช่ไหมว่าจะเป็นเอจุดสอง
ครับ
ด้วยหรือเปล่าอืม
ครับครับ ผมเข้าใจว่าโจทย์ยากที่สุดน่าจะเป็นรายที่สองเพราะต้องหาตัวชายชาวต่างชาติที่เป็นคนแพร่เชื้อให้กับคนไทยให้เจอ
ครับ
ไม่ไม่เช่นนั้นก็คงนอนไม่หลับแน่ๆคุณหมอเพราะไม่รู้ว่าแกเตลิดเปิดเปิงไปไหนต่อยังอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ไปไหนต่ออ่ะ
อืม
ครับช่วงช่วงนี้ก็เลยมีคำแนะนำครับว่าถ้าเราใช้ชีวิตในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต้องต้องหลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ที่ไปเจอคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีโอกาสเนาะจะซักถามเรื่องอาการป่วย จะสังเกตดู
ครับ
ว่ามี ตุ่มหนองมี แผลตกสะเก็ดอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ได้ง่ายเท่าไหร่นะมันก็เลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดโดยที่ไม่ได้ป้องกันนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ คุณหมอคะมีคนสงสัยว่าถ้าเกิดไปสัมผัสหรือไปเสี่ยงสัมผัสตุ่มหนองที่แขนหรืออะไรของคนที่เป็นโรคนี้มีโอกาสที่เราจะติดมาได้ง่ายขนาดนั้นไหมคะหรือว่าไม่ได้ขนาดนั้น
ถ้าถ้าเรารู้ตัวนะเวลานั้นอ่ะเราก็รีบล้างมือด้วยสบู่นะครับเพื่อกำจัดหมดไปจาก
ค่ะ
ผิวหนังบริเวณนั้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นผิวหนัง
ครับ ครับ
แข็งแรงปกติมันก็จะไม่ได้
ครับ
มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นผิวหนังเยื่อบุนะฮะแล้วก็
ครับ
มี
ผิวหนังที่มี
ครับ
แผลอืม
รอยแตก
ครับ
แผลนะครับก็มีโอกาสที่เชื้อจะเข้าได้ง่ายนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับแล้วคุณหมอครับเขาบอกว่า
คือข้อสังเกตคืออย่างนี้ฮะในในในยุโรปที่ระบาดระบาดกันนะฮะแทบจะไม่มี ผู้หญิงหรือว่าเด็กติดนะฮะแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันซึ่งมันก็สะท้อนว่า
อ๋อผู้หญิง
ครับ
เอ๊ะทำไม
เพราะว่า
ทำไมมันจึงเกิดกับ
ผู้ชาย
ผู้ชายเกย์อะไรประมาณเนี้ย เกือบจะทั้งหมดฮะไปปรากฏ เพศหญิงนี่แทบจะไม่มีเลยทำไมล่ะมันเพราะอะไรฮะ
คำอธิบายที่ ง่ายๆก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากการระบาดเนี่ยระบาดในกลุ่มของผู้ชายที่เขามีกิจกรรม ทางเพศด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นที่แถวสเปน ในยุโรปหลายประเทศนะครับ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มนี้เองก็จะเป็นกลุ่มที่มีปฏิสัมพันธ์กับเพศเดียวกันมากกว่านะครับแล้วก็
อ๋อครับ
กิจกรรมที่เสี่ยงที่อย่างเช่นกิจกรรมทางเพศก็อาจจะมี เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ได้เปิดไฟนะมันก็อาจจะไม่เห็น
ครับ ครับ
แผลเห็นตุ่มอะไรที่อาจจะเพิ่งเริ่มเป็นนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นการต่อในกลุ่มนี้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับในหลายๆประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงและถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่มีกิจกรรมปกติกลางวันอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยมันก็จะสังเกตได้ง่าย
โอเค โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ยกเว้น
ติดก็มาก
ครับครับ
รวมทั้งด้วยครับถ้าหากวันติดง่ายเนี่ยที่อยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
ได้มีโอกาสเจอแต่เด็กก็แทบจะไม่ติด
โอเค โอเค ยกเว้นผู้หญิงไปยุ่งกับไบเซ็กชวลแล้วไบเซ็กชวลเนี่ยไปติดจากผู้ชายมันก็ยุ่งหน่อยก็ถือว่าคราวซวยไปว่างั้นเถอะอืม
อันนั้นก็จะซับซ้อนหน่อยครับเพราะ
เออซับซ้อน
ซับ
ว่า
นิดหนึ่งซับซ้อน
ซ้อนอีกอืม
คุณหมอฮะจริงไหมฮะที่เขาเตือนกันว่าระยะแรกของฝีดาษลิงมันจะไม่มีอาการแต่แพร่เชื้อได้ ระยะแรกไม่มีอาการนะแต่แพร่เชื้อได้จริงหรือเปล่าฮะ
เป็นไปได้ในทางทฤษฎีนะครับแต่ใน
ห้า
ทางปฏิบัติมันยากครับเพราะว่าแปลว่ามันต้องมีเชื้อเยอะ
อ๋อ ห้า
ในช่วงก่อนจะมีผื่นซึ่งก็แปลว่ามันต้องไม่ใช่แถวผิวหนังใช่ไหมครับเช่น
ห้า ห้า
ค่ะ
ทางเดินหายใจนะฮะแต่
ห้า ห้า
อืม
โดยทั่วไประยะเวลามันสั้นครับเริ่มมีไข้เสร็จวันสองวันมันก็จะมีผื่นตามมาแล้วมันก็จะเห็นแล้วนะครับ
โอเค ครับ
อ๋ออาการจะออกเร็วอืม
ครับ ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับเห็นมีในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาเริ่มส่งสัญญาณเตือนกันแชร์ต่อๆกันเขาบอกว่าไปใช้ชักโครกนอกบ้านระวังนะ
ค่ะ
เพราะชักโครกเป็นที่รวมเชื้อรวมถึงฝีดาษลิงด้วย
เออมากที่สุด
มีการตรวจเจอเยอะอะไรประมาณนั้นจริงหรือเปล่าคุณหมอจริงหรือเปล่า
เออบอกมากที่สุด ในเมืองนอกอืม
ในในต่างประเทศอาจจะเป็นไปได้ครับเพราะจำนวนผู้ป่วยก็เยอะมากนะฮะแล้วก็
ห้า
ก็มี
ห้า
หลายร้อยคนหรือบางที ก็มี บางพื้นที่ก็มีการระบาดต่อเนื่องนะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ย
ห้า
ในขณะนี้เองมีผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยนะครับน้อยกว่าหลายประเทศเพราะเราเพิ่งมีรายงานไปสองราย
ห้า ห้า ครับ
อย่างไรก็ตาม
ครับ ครับ
พื้นที่สาธารณะเนี่ยเราต้องระมัดระวังอยู่แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะเชื้อ
ครับ ครับ
วานอนครับ
ครับครับ
เพราะว่าเราก็ต้องรักษาความสะอาด หมั่นทำความสะอาด ไอ้ชักโครกใช่ไหมครับพื้นที่สัมผัสร่วมกันในห้องน้ำครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้แจ้งเตือนไปยังหน่วยงานแล้วก็ทางภาคเอกชนต่างๆที่ดูแล
อืม
ครับ
สถานที่สาธารณะเหล่านี้ครับให้ระมัดระวัง
ครับ
โอ้
ก็ทำความสะอาดเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับโอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอโสพลนะคะ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
จนได้มันเข้ามาจนได้
มาแล้วเรียบร้อยแล้วไม่รู้ไปถึงไหนแล้วว่าคุณดนัย
รายที่สองชายไทยติดจากชายต่างชาติ
อืม
ในเบื้องต้นยุโรป
ค่ะ
รู้จักกันทางออนไลน์
ใช่ค่ะ
สุดท้ายไปมีเพศสัมพันธ์กันที่ไหน ต่างชาติคนนั้นยังอยู่เมืองไทยหรือไม่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไปไหนมาบ้างสัมผัสใคร
ต้องรีบรีบติดตามข้อมูลนี้นะคะ เราจะได้เฝ้าระวังได้เร็วนะคะ เพราะไม่รู้ว่าไป
หวาดเสียวหวาดเสียว
ไหนตอนไหนอีกแล้ว
หวาดเสียว
ค่ะ